สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม Honkai Impact ทรี นะ หรือ Honkai Star Rail กันแน่เข้าถูกเกมหรือเปล่าเนี่ย อืม แค่ห้าร้อยโอเค อันนี้ก็ ไหนมันจะมีให้เติมเลย หกร้อย บาทรายเดือนหมดอายุ บาทรายเดือนหมดอายุ กล่องสุ่มเพชร เติมแก้ว มีแต่ให้เติม ก่อนอื่นฮะเดี๋ยวเราทำ quest แบบรวดเร็วนะฮะ ทึบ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  ทึบ อ่าทึบ ทึบ แล้วก็ทึบ ทึบ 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 ก็นี่คือพยายามคลิกสุดๆแล้วนะ คือไม่มั่นใจว่าเสียงเมาส์เข้าหรือเปล่า แต่เมาส์นี่เสียงเมาส์ดังมาก โอเคทึบทึบทึบเรียบร้อย เรียบร้อยโอเค ก็มีประมาณหมื่นสี่นะครับตีเป็นรวมๆน่าจะได้ประมาณกี่โลไม่รู้ โอเค อันนี้แจกเอลิเซียร่างแฮชเชอร์นะครับ ก็ตามสไตล์ก็คนมีแล้วก็ มีต่อไป โอเคจดหมายจาก Sparkle นะครับก็ โจโจโจ <coughs> ทำไมต้องทำหน้า เหมือนเจอเรื่องเหลือเชื่อด้วยล่ะครับการปรากฏตัวของฉันน่ะน่าตกใจเหรอ ที่นี่น่ะทำให้ฉันสนุกมากเลย จะมีไอเดียไอเดียดีๆแน่ๆ แต่ก็ <coughs> แต่ต้องเก็บไว้ตอนท้ายใช่ไหมล่ะจริงสะพานเรือก่อนหน้านี้ฉันทำให้คุณตกใจหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะปุ่มนั้นไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวนะรู้ด้วยเหรอว่าแบบว่าเราแบบว่า เราเคยเล่นเติร์ดเอ้ยเล่นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเล่น เล่น Star Rail มาชื่อ <coughs> โอเค ก็ช่างมันแล้วกันขอบคุณตั๋วห้าใบครับผม อันนี้เปิดโปงให้คนโง่ น่าเป็นอีเวนต์นะ กดเข้าไปแล้วต้องเล่นเลยไหมเนี่ย แต่คิดว่าน่าต้องเล่นเลย ดูทรงละ ไม่อะน่าจะเป็น
ああ。
โอ้โหนี่เรื่องของแท้
ここはどこだろう。えっと、おかしいな。それ。
<coughs> เราไปกลายเป็นตุ๊กตาแน่เลยดูทรงอะ
あえっと、
อ่ะ กลายเป็นไอจัง
この、やっほい。うん。
一体どういう。そう、まあ、も、もし、でも、ああ、そ、大、とにかく、なん、まあ、ありが、もちろん、うん、相棒、うん、愛、どうして。これは、愛が残した案内ルートかな。
หยุด กลับไปก่อน แล้วลง <laughs> ลงกาชาก่อน โอเค หลักๆก็ตัวละครนะครับ แล้วก็ได้อาวุธนะ <coughs> ก็ผมมีบัตรจากแจกครบรอบคราวที่แล้วนะครับ สิบห้าใบ แล้วก็ แล้วก็แจกอีก ห้าใบแหละ คือแม่งไม่อยาก ไม่อยากใช้ไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการใช้บัตรเลย คือแบบว่า คือเว- เวลากดบัตรอะ ถ้า ถ้ากดไม่ครบสิบใบมันอันนี้ไง พอแม่งตัดไปห้าแม่ง นั่นแหละ ตัดไปห้าโคตรเจ๊ง โอเค ไปครับ <coughs> ถ้าเป็นไปได้ก็ออกไวๆนะครับ เพราะว่าอาวุธนี่ค่อน ค่อนข้างที่จะลึกเป็นประจำ อืม เออ ลองเข้าไป คือผมแม่งไม่เคยดูออกเลยนะว่าแบบว่ากล่องมันตกแบบไหนมันถึงจะแบบออกเป็นตัวละครแบบเอส กดเข้ามาดูนิดน้อย แต่มันตกดังตุ้มทุกรอบ แต่ไม่เคยรู้เลยว่าตกยังไงให้มันได้เอส อืม ขอบคุณมาก ฮิมิโกะ เนี่ยพอแบบว่ามันเหลือห้าใบก็แบบว่าต้องมานั่งกดทีละโล รู้สึกเซ็งนิดหนึ่ง แต่ถ้าทีละโลออกก็ได้นะน้อง มาปะล่ะ นึกสุดใจ อืมยัง ยัง ยังลีลาอยู่ ยังเนียนอยู่ โอเค เริ่มเข้าเนื้อนะฮะ อันนี้ก็น่าจะยี่สิบห้าโลนะครับ ก็คือ สิบโลแรกมันจ่ายไปแค่ห้า ห้าใบไง มันก็เลยตอนนี้มียี่สิบห้าโลนะครับ โอเค เริ่มเข้าเนื้อ ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่อยากสุดตู้นะ น้องมาเถอะ ถามว่าคือในของในสตาร์เรลก็กดนะ เติร์ดนี่ก็กดนะ น้องจะไม่ออกไปไวให้พี่หน่อยหรอ มาเลยสิโอ้โห มาเถอะ มาเถอะ โอ้ยมาเถอะโอ้โหยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอ เหลือเชื่อ เหลือแต่เชื่อ มาเถอะน้องพี่ว่า เออเนี่ยอันเนี้ยรู้สึกมันหนักแน่นกล่องนี้หนักแน่นมากน่าจะมากล่องนี้แหละมาแล้ว ไม่ช่วยความหนักของกล่องไม่ช่วยแล้วนั้น มาเถอะ ไม่ไหวแล้ว โดนลึกโดนลึกทุกตู้ไม่ไหวนะ วิสตานี่ก็ โดนลึกนะน้อง น้องอย่าทำร้ายพี่เลย โอ้โห โหจะหมดตัวว่ะ อ่าทีละสิบโลเราไปก่อนแล้วกัน คือใจจริงไม่อยากกดทีละกดไม่อยากกดทีละสิบแล้ว ทีละโลน่าจะ มาเถอะโอ้ น้อง เอาให้หมดตัวเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่าไม่เหลือให้สุ่มอาวุธเลย แล้วอาวุธนี่คือไม่มีเพชรด้วยเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อย สี่โล น่าจะออกภายในสี่โลบ้าน มันไม่มีฟิฟตี้เลทเหมือนอ่าคอนไคพวก Honkai Star Rail หรือว่าแทแทหรือว่าเกนชินนะ มันก็เลย ทำแย่อยู่นิดนึง ไม่นิดนึงอ่ะเยอะเลย โอ้ โดนไปกี่โลเนี่ย น่าจะโลเนี่ย อืมอื้อหือ โดนสุด โดนสุดหรือเปล่าเนี่ย โดนสุดหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ย โดนสุดตู้เนี่ย อ่าทีละโลไปก่อน เอาให้หมดตัวไปเลยอ่ะ นะ สิบสาม น้องจริงจัง จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง เอาเถอะ เอาเถอะตัวเนี้ยเอาเถอะ มาเถอะ อ๋อ ไม่จริงใช่ไหม เดี๋ยวนะ โหแต่ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอใช้พลังแห่งเงินตราแป๊บนึง เรียบร้อย แพ็คแห่งเงินตรา พลังแห่งเงินตรา มีนิดน้อยนิดน้อยใจเย็นนะ โอเคน้องสามโลเนี่ยให้พี่ได้สบายใจ สบายกาย เก้าโล จริงจังปะ ตอนนี้มีโอกาสสุด สุดแบบสุดตู้อ่ะ ผมรู้สึกว่า น้องจะออกเมื่อสามโลที่แล้วหรือเปล่า ใช่ออกเมื่อสามโลที่แล้ว ตอนเนี้ยมีโอกาสจะม่วงสุดตู้มาก และดูทรงแล้วน่าจะรับน้องไป โอ้โหขอบคุณมาก คือแบบว่าหกโลแล้วนะ หกโลนะ หกโลแล้วนะ ห้าโลแล้ว ไม่มาจริงเหรอ โอ้โห ยับ ยับแล้วครับตอนนี้ อะไรเอ่ย สองร้อย โลเดียว ไปอูเฮา อืม น่าจะมาแล้วโลเนี้ยดูทรง ยับจัง โอ้ได้เจ็ดสิบสองอัน น่าได้โหลดท้ายแล้วแหละ จะไม่บาดีเหรอ อือหือ ลึก ลึกแบบลึกได้อีก <coughs> ลึกแบบว่า เจ็ดสิบ หมดแล้วหมดตัว อันนี้หมดตัวของแท้ หมดตัวแบบหมดตัว หมดตัวแบบหมดตัวหมดใจอ่ะ ให้ไปแต่เธอ โอ้ เติมอะไรได้วะเนี่ย ไม่อยากเติมแล้วอ่ะ เจ็บอ่ะ
今週の仕事。
เจ็บ เจ็บ หาก่อนนะ หาอะไรที่จะมาช่วย ซึ่งดูแล้วจริงๆน่าจะไม่มี ผมจะหาอะไรมาได้วะเนี่ยเพชรหมดเหลือสองโล อ่าโอาวุธ อาวุธออกไวเลยปะโลเดียวออกอะไรเงี้ย สองสามโลออกอะได้ปะ ถ้าถ้าแบบนั้นจะช่วยแบบ ช่วยได้มากเลยอะ ออกได้ปะ ห้าโลเนี้ยเนี่ยสามโลสุดท้ายเนี่ยขอออกได้ปะ ช่วยช่วยกันหน่อย เอาไม่ออก คือก็ขำอยู่นะตอนเนี้ยแล้วก็ แล้วก็เศร้า โอ้ เอาวะไปสุดๆเอาให้สุด เราหยุดที่โลสุดท้าย เออยังเชื่อมั่นในหนึ่ง หนึ่งโลสุดท้าย ไป มาเถอะอย่าอย่าเล่นสุดเลย โอ้โหเล่นสุดจริงอ เล่นสุดจริงอ เล่นสุดจริงๆอ ผมโดนน้องเล่นสุดครับช่วยด้วย อาวุธไม่สุดได้ไหมอ่ะ สิง ซิง ซิงแบบซิง คือแบบว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องขึ้น S หนึ่ง S สอง S สามนะมันตอนนี้ก็คือ S เดียวพอนะ คือจากนี้เราจะ ไม่พูดถึงเธออีกเลยนะ คือถ้าไม่ติดว่า limited เนี่ย ไม่ขนาดนี้นะ มีไอศกรีม ไม่ไง อาวุธขอขอ ขอสามโลเนี่ยอาวุธออกเถอะ กลับไหว้แล้วครับอาวุธตรงตรงตู้ด้วยนะ โยโย่เนี่ยออกเถอะ ขอละ ออกเถอะช่วยช่วยกันถือว่าช่วยช่วยกันหน่อย เนี่ยโลเนี้ยขอเถอะกลับว่า สปาร์เคิลซันสปาร์เคิล ซันสปาร์เคิล โห ยังอีโก ซันสปาร์เคิลนี่เอาสุด จะเอาสุดยันอาวุธเลยเหรอครับ พอแล้วมั้ง เทาซันเฟส พันหน้า คาริโอ คิดนะวะ
静かで平和な夜。
ไปไหนก็ไปกับวิต้าไป
ど今日の
ไปไหนก็ไปไป มานี่ดิ มาคุยปรับทัศนคติสิ
今夜の予定教えよっか。どう？大胆でしょ？
กล้ามาก หรือกล้ามาก ประเด็นคือแบบว่ามันไม่มีระบบแบบเกลือแบบตู้ปกติไง เออเนี่ยอันนี้เกลือไป อ่าน่าจะดองน่าจะดองไปเรื่อยจนกว่าจะได้อาวุธนะฮะอันนี้
大胆なチャレンジだね。
สิง ซิง ตอนนี้ไม่มีคำใดๆจะพูดนอกจากคำว่าซิง คือแบบว่านึกว่าจะชิวๆแล้วนะเรื่องตัวละครอาวุธก็แบบว่าเออช่างมันแล้วกัน อาวุธนี่แบบว่าก็เล่นเล่นเล่นเปิดเปิดเปิดไป แต่เจอตัวละครสุดขนาดนี้ก็ จริง จริงครับ มีผลล็อกในเวอร์ชันต่อๆไปเลย เอาไปอันเดียวพอ
スティグマアップグレード。
ไม่คราฟเพิ่มด้วย คือถ้าได้อาวุธเนี่ยก็อาจจะคราฟสติ๊กมาที่เหลือเนี่ยแต่ อันนี้ก็คือ ก็คือปล่อย กูจะเกลือยันออฟอันนี้แล้วล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไปใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมานั่งรีอีกทีนึงฮะ โอเค อันนี้น่าจะไม่มีอะไรละน่าจะปล่อยมันเกลือต่อไป จริงๆมีกล่องสติ๊กมาให้เปิดนะแต่ก็เดี๋ยวรอดู สุ่มหลังจากนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็ เดี๋ยวรอดูอีกทีครับว่า อาวุธจะสุดแค่ไหน แต่ตอนนี้ก็ ตัวละครก็สุดแหละสุดๆแหละ สุดจะทนแล้วเนี่ยตอนนี้
今週の仕事を終わらせたんだ。
คือถ้ามีถ้าเปิดกล้องอยู่เนี่ยผมโชว์นิ้วอยู่
ってことは
ชูนิ้วใส่น้อง
<laughs> 自由に遊べるんだね。
โอเค โอเคฮะเจอกัน
仕事は終わった。
ก็แล้วกัน ไปละ
つまり
พอละเกมนี้
これからの時間は花火のものだね。
หมดตัว